พิกุลทองเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตางดงาม มีเส้นผมและกลิ่นกายที่มีกลิ่นหอม รวมไปถึงพูดออกมาเป็นดอกพิกุลทองได้อีกด้วย แต่การที่จะเป็นพิกุลทองได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะชีวิตของเธอมีอุปสรรคและขวากหนามมากมาย เธอต้องเผชิญวิบากกรรมอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วิบากกรรมของพิกุลทองข้อแรก ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งจากเจ้าหญิงสู่สามัญชน แต่เดิมแล้วพิกุลทองเป็นพระธิดาของท้าวยศการและมเหสีจันทามาศผู้ครองนครจันทา แต่โชคชะตาทำให้ต้องถูกนำไปทิ้งไว้ที่ใต้ต้นพิกุล นั่นเป็นเพราะว่าตอนที่พิกุลเกิดมานั้น ได้เกิดภัยพิบัติขึ้นในเมืองพอดี ซึ่งพอโหรหลวงทำนายก็ได้พบว่าดวงชะตาของพระธิดาเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง ให้นำไปฆ่าทิ้งเสีย เพื่อที่บ้านเมืองจะได้สงบสุขอีกครั้ง องค์เหนือหัวจึงได้มอบหมายให้ท่านอำมาตย์นำพระธิดาที่เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันเอาไปฆ่าทิ้ง แต่ท่านอำมาตย์นั้นเกิดสงสารและฆ่าไม่ลง จึงได้วางพระธิดาพิกุลไว้ที่ใต้ต้นพิกุล ต่อมานายมั่นได้มาเจอและเก็บพิกุลไปเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าพิกุล สอง ถูกแม่เลี้ยงและน้องเลี้ยงรังแก ถึงแม้ว่าพ่อมั่นจะเก็บพิกุลมาเลี้ยงในฐานะลูกคนหนึ่ง แต่สำหรับแม่พยอมและชบาแล้ว ไม่เคยคิดว่าพิกุลเป็นลูกหรือพี่เลย ทั้งสองกลั่นแกล้งรังแกพิกุลมาตั้งแต่เด็กจนโต สั่งให้พิกุลทำงานรับใช้สารพัด แม้แต่กระทั่งตบตีหรือทำร้ายพิกุลเอง โดยที่พ่อมั่นนั้นไม่สามารถช่วยอะไรพิกุลได้เลย สาม พอมีสามีก็ถูกยักษ์แย่ง พิกุลทอง พิชัยมงกุฎและลูกชายทั้งสองออกเที่ยวป่า และเป็นเวลาเดียวกันกับที่นางยักษ์ตนหนึ่งออกมาหากินพอดี นางยักษ์ตนนั้นได้เห็นพิชัยมงกุฎก็เกิดหลงรักและอยากได้มาเป็นสามี จึงได้จับพิกุลทองมาสาปให้เป็นชะนีและสวมรอยเป็นพิกุลทองแทน พิกุลถูกสาปให้เป็นชะนีอยู่ในป่า และในทุกคืนสิบห้าค่ำจึงจะกลายร่างเป็นคนได้หนึ่งครั้ง และการที่จะแก้คำสาปได้นั้น จะต้องฆ่านางยักษ์ตนนั้น และนำเลือดมาล้างที่ตัวชะนี จึงจะสามารถแก้คำสาปได้ พิกุลต้องทุกข์ทรมานเป็นชะนีอยู่ในป่านานพอสมควร สี่ ถูกพญาแร้งตามล่าและตามฆ่า ข้อหากล่าวหาว่าพญาแร้งตัวเหม็น ด้วยพญาแร้งนั้นออกมาหากินซากสัตว์เน่า และพิกุลทองได้กลิ่นเหม็น จึงได้ใช้ให้นางกำนัลไปไล่ เมื่อพญาแร้งรู้จึงโกรธและตามล้างแค้นพิกุล ห้า ถูกพญายักษ์จับตัวไป และบังคับให้แต่งงานเป็นเมีย พิกุลทองถูกพญายักษ์วิรุณจักรจับตัวไป และบังคับให้เข้าพิธีอภิเษกด้วย แต่พิกุลทองปฏิเสธ เพราะว่านางมีสามีและลูกแล้ว วิรุณจักรเองเห็นดังนั้นจึงโกรธและสั่งให้พิกุลทองไปทำงานเป็นข้าทาสรับใช้ในครัวแทน เพราะหวังว่าความลำบากจะทำให้นางเปลี่ยนใจ แต่พิกุลทองเคยลำบากมาแล้วตั้งแต่เล็กจนโต เรื่องแค่นี้จึงเป็นเรื่องเล็กน้อย แม้ว่านางจะถูกกลั่นแกล้งสารพัด แต่นางก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจเป็นเมียของวิรุณจักร หก สามีที่เฝ้ารักเฝ้ารอ ดันมีเมียใหม่ พิชัยมงกุฎนั้นได้อรุณวดีมาเป็นเมียอีกคน ซึ่งโลกมันช่างกลมเหลือเกิน เพราะอรุณวดีนั้นคือพระธิดาของพญายักษ์วิรุณจักร ซึ่งวิรุณจักรนั้นก็คือคนที่จับพิกุลทองมาและบังคับให้แต่งงานด้วย เจ็ด ถูกกลั่นแกล้งให้หน้าตาอัปลักษณ์ แม่พยอมและชบานั้นได้ไปหาสมุนไพรมา เพราะหวังว่าจะทำให้พิกุลทองนั้นหน้าตาอัปลักษณ์ โดยที่ไปเอารากไม้พิษมา แล้วก็มาตำทำเป็นยา จากนั้นก็เอาไปเทราดพิกุลทองตอนที่ขณะกำลังหลับอยู่ ทำให้พิกุลทองนั้นได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน หน้าตาของเธอก็กลายเป็นอัปลักษณ์จนผู้คนรังเกียจ จะเห็นได้ว่าการจะเป็นเจ้าหญิงพิกุลทองได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เธอต้องผ่านวิบากกรรม ต้องทุกข์ทรมานทั้งกายและใจมามากมาย ก่อนที่เธอจะได้พบกับความสุขอย่างแท้จริงในบั้นปลายชีวิต ส่วนในเวอร์ชั่นใหม่นั้นจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามชมกันค่ะ